ครับพี่น้องสวัสดีครับผม พามายามตุ่มกบคือเก่าครับมื้อนี้ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น ไปมาเบิ่งหลังแรกกันเลยครับพี่น้อง <coughs> ใส่ไว้สานี่แหละครับหลังแรก เป็นตามีกบบ่ครับ โอ้บ่มีกบครับพี่น้อง มันคนใส่หลายครับมันอยู่ข้างทางนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ใส่ริมห้วยคือเก่าครับ ผมพยายามถือกล้องนิ่งเอาเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันบ่นิ่งให้ ครับหลังต่อไปอยู่เทิงพุ่นละพี่น้อง มาครับพี่น้องหลังที่สองครับบัดนี้ หลังที่สองผมใส่อยู่ห้วยเนาะครับ ใส่เบ็ดฟังห้วยครับพี่น้อง เอ้าพยายามมาลุ้นน้ำกันเบิ่งครับ ปลาเข็งมันหน่อยนะครับ ไปใส่ปลาเข็งหลังละสองตัว ว่ายังหลายกับสามตัวครับพี่น้อง เป็นตามีกบบ่ นี่ บ่มีกบตายหีหรือเลยครับพี่น้อง ปลาเข็งก็ดิ้นอยู่ดิ้นดีอยู่ แต่ว่ากุ้ง มีกุ้งพร้อมครับพี่น้อง กุ้ง กุ้ง ไปแล้วครับ เอ้ามันมีกบเลยครับพี่น้องเลาะห้วยข้างนี่ ปลาเข็งสองตัวย่างคือเก่าครับพี่น้อง น้อยๆครับปลาเข็ง โอ้ทางกระสั้นครับ ใส่ไปห้วยหลังหนึ่งครับพี่น้อง เอ้า หลังต่อไปครับอยู่ในสาเพิ่นพุ่นล่ะ ไป มาแล้วครับพี่น้อง โอ้ยามมาได้สี่หาหลังแล้วครับ บ่ถือจักหลังพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆแดดกำลังขึ้นครับ โอ้เสียงนกเขาขันดีแฮงครับพี่น้องยามมื้อเช้า หลังนี้ใส่ไว้มุมข้างหน้าครับผม สิเป็นตุ่มจันนอนนะครับเด้อ เป็นมีกบบ่ล่ะพี่น้อง บ่มีห้อยหมุนเขา คือบ่มีห้อยหมุนเขาเลย นี่ซื่อๆอยู่บัดนี้ ซื่ออยู่พี่น้อง โอ้บ่มีกบดอก ลักษณะนี้ครับ เอ้าพี่น้อง บ่มีกบดอกครับ มีแต่ปูครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องหลังต่อไป ของเฮาเลย หลังที่ 6 ครับ ยังตีไข่บ่ทันแตกครับพี่น้อง เป็นไงเนาะหลังนี้ โอ้โห น้ำคือบกคักอะ โอ้ น้ำคือบกคักแท้ ปลาเข็งตายเบิด โอ้ ปลาเข็งเกือบตายครับพี่น้อง น้ำมันบกหนีจาก โอ้ เนี่ยครับพี่น้อง เข็งดิ้นเดียวๆ อยู่คือเก่าอยู่ ฮะ ยังครับ หลังต่อไปพี่น้อง ยังเฮามีลุ้นอีกอยู่ ผมก็ได้เครื่องทางครับ ห่วย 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 มันแม่นบ่ล่ะพี่น้อง คือมิดจัดแท้ ปลาเข็งยังอยู่ คือเก่าอยู่ไหม เอ้า ไปแล้วครับ ไปอีกจักหน่อย น้อง หลังต่อไป มาครับพี่น้อง หลังที่ 7 ครับ นี่หนทางครับผม แดดกำลังเปรี้ยงๆ อึ๊บ น้ำบ่บกหนีจากตุ่มบ่เนาะ โอ้ น้ำบกเบิดเลยครับ พี่น้อง โอ้ บ่มีฮอย บ่มีเหื่อยเลย โอ้ ตีไข่แตกแล้วพี่น้อง นี่ครับผม พี่น้อง ตีไข่แตกแล้ว มันเข้าไปกินปลาเข็งครับ นะครับผม พี่น้อง กบปีนี้เด้อ เดี๋ยวผมขอล้างให้เบิ่ง เดี๋ยวผมล้างให้เบิ่งพี่น้อง เอ้า แต้มแรกเข้ามาแล้ว แต้มแรกเข้ามาแล้ว ครับพี่น้อง กบปีนี้ครับผม ใส่ 3 นิ้วมาตรฐานสากลครับ ใส่มาตรฐานสากลเด้อพี่น้อง สำหรับไม้นี่ผมมาซ้ำเทื่อที่ 2 แล้วเด้อครับเนี่ย มื้อนั้นผมใส่อยู่สวนนั่นครับ มื้อนี้ใส่อยู่สวนนี่ เอ๋อ พี่น้องไปปลดกันเข้า ทั้งเทิงพุ้นละ มาพี่น้อง มาแล้วครับ หลังที่ 7 ที่ 8 แล้วครับพี่น้อง ปึ๊บ โอ้ น้ำบกหนีจากตุ่มเลยครับ ตุ่มว่างคือเหลืออยู่เทิงๆ พี่น้อง เอ้า มีโตกันแล้วนี่ โอ้ เห็นแล้วครับ เห็นโตแล้วพี่น้อง นั่น บุ้ย เอ็ดเปียดครับพี่น้อง เออ เอา ผมล้างกัน กบปีนี้แหละครับนี่ คือ เฮ้ย กินปลาเข็งผมเบิดเลยพี่น้อง เอาไป ไปปลดเทิงๆ ครับ ทางขึ้นกับหกๆ ครับพี่น้อง ทางที่อันได้ตุ่มแก่นร่อนนะครับ แล้วมันมองนี่ เอา ปลดกันพี่น้อง แต้มที่สองครับพี่น้อง นี่ครับ เอา คุณละครับ ไปทางถ้ำของทางเรื่อยๆ พี่น้อง มาพี่น้อง หลังที่แปด มีตัวบ่พี่น้อง โอ้ บักใหญ่เลยครับพี่น้อง อุ้ย สามหลังติดกันครับพี่น้อง สามหลังติดกันเลยครับผม ดึกปลาเข็งผมเบิดแอนแซน อุ้ย บักใหญ่เลยครับ ใส่ไปข้างทางให้ก่อนเลยพี่น้อง รถเขาเจ้ามาอยู่ เอ้า ไปปลดให้พี่น้องเบิ่งครับ มาพี่น้อง หลังที่เก้าของเราครับพี่น้อง ข้างทางคือเก่าแล้วครับนี่ นี่ทางครับผม นี่ครับผมใส่ไปนี่ ไฮ่นาครับ จักสิมีโตบ่บุพี่น้องนี่แหละครับ ถ้าผมมาไต่มันก็เต้นหลายอยู่นะ เพิ่นมาลองเบิ่ง เพียงใดเป็นแต่มีโตบ่ โอ้ บ่คือดอกพี่น้อง ปลาเข็งยังคือเก่าอยู่ครับ มัน โอ้ คนใส่หลายหลาย ช่วงนี้เป็นช่วงตุ้มระบาดครับผมพี่น้อง ตุ้มปลาเข็งระบาด ไปไสก็มีแต่คนใส่ครับ เอาพี่น้อง หลังต่อไปอยู่อีกไกลอยู่ดอก พุ้นละครับ ขี่ขึ้นไปอีกไกลเติบ โอ้ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้า แต่เช้าๆ ครับผม 6 โมงกว่า ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ แดดเปรี้ยงๆ เลยมื้อนี้ มาพี่น้อง ซ้ำหม่องเก่าเลยครับ นี่ใส่หม่องเก่าเลยพี่น้อง กับมื้อนั้น จักสิเป็นจั่งใด มีโตบ่ โอ้ น้ำคือส่งขึ้นวะ โอ้ บ่มีเลยครับพี่น้อง มีแต่ปู โอ้ ปลาเข็งผมไปใส่เบิดเนาะบัดนี้ ปลาเข็งเสียเบิดเลยพี่น้อง มีแต่ปูไอ้ต่อย เออ ปลาเข็งเสียเบิดว่ะ เปลี่ยนไม่ไร เอ้า บ่เป็นหยังครับ ว่ามันสิสี่หลังติด คือสิโพด คือสิพอแท้ซั่นดอก ไป พุ้นละครับพี่น้อง หลังสุดท้ายเฮาอยู่อีกไกลเติบ พี่น้อง หลังสุดท้ายครับ ข้างทางดำใหญ่ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันเบิ่งเด้อ สิเป็นจั่งใดครับพี่น้อง โอ้ มันๆ เด้อ ปูเด้อ หลังสุดท้าย ก็มาไต่กบกะหลายเด้อครับ กบแล้วนี่ มันสิมีหลงเหลือให้เข้าตุ้มบ่พี่น้อง โอ้ มีจบเจือพี่น้อง กบปีนี้แหละครับ น้อยๆ หนึ่ง บ่น้อยปานใดดอกครับ ส่ำกันกับซุมเทิงๆ นี่ครับ โอ้ แต้มที่ 4 เข้ามาแล้วพี่น้อง ถือว่าบ่พลาดอยู่เด้อพี่น้อง มาใส่แต่ละเทื่อ นี่ครับ กบปีนี้แหละครับ โอ้ แจ๋วๆ เลยครับผมพี่น้อง ปลาเข็งเหลือตัวเดียวคอรอ โอ้ เข้าท่าครับพี่น้อง เข้าท่าครับ สำหรับหลังสุดท้ายของเรา ข้างทางครับผม บ่คิดว่าสิมีกบเลย ไม้แบบจังซี่ แต่ว่ามาไต่มันก็หลายอยู่ดอกครับ นำข้างทางเนาะพี่น้องเนาะ เอา ขึ้นไปปลดกันครับพี่น้อง จัดไปครับพี่น้อง หลังสุดท้ายของเรา 4 แต้มครับ มื้อนี้ เบาๆ บ่ได้หลายดอกครับพี่น้อง ได้ 4 แต้มเนาะ นี่ครับ บ่ได้หลายปานใดดอก บ่ได้หลายปานใดดอกครับพี่น้อง ได้ 4 แต้มหนึ่งดอก โอ้ รถก็มาครับผม หมู่ก็ไกลไปหนึ่ง กำลังกลับขึ้นมา อ๋อ พี่น้องครับ ก็เป็นจั่งไรดอกครับมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ผมขอฝากไว้เท่านี้นะพี่น้องเนาะ 4 แต้มครับผม <laughs> โอเคครับ